ครับแล้วอาจารย์ใส่อะไร
อันนี้ไว้นี่แหละเดี๋ยวคนมาเขาก็ต้องเอาอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่เอาไปก็ใช้ไม่ได้ก็ทำอะไรไม่ได้นะได้แต่เส้นก็ใช้ทำอะไรไม่ได้
มากันต่อนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปรับลูกชายลูกสาวกลับบ้านนะครับผม
อันนี้ต้นไม้
นี่ของอาจารย์
ที่เพาะ
ที่เพาะนะครับเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะครับที่สามารถปลูกในบ้านได้นะครับตอนนี้อาจารย์กำลังเพาะไว้อยู่นะครับ
อันนี้นี่ต้นที่เขาขายต้นละล้านสี่
ชื่อต้นอะไรอาจารย์
ไอมอนสเตล่า
มอนสเตล่านะครับ
ไปซื้อหน่อมันมากำลังแตกยอดเนี่ย
กำลังแตกหน่อเลยนะครับผม
ลุ้นว่ามันจะด่างหรือเปล่าตัวนี้น่าจะด่างนะดูดังเงินด่างนะ
ถ้าด่างนี่เป็นเงินนะครับ
ถ้าด่างนี่ก็ใบละแสนนะครับ
<laughs> มาแล้วครับ อ๋อน้ำแห้งแล้วอาจารย์
แห้งเพิ่งแห้งได้2 วันนี่ครับ เมื่อเช้าก็ ขี้วัวแช่ขี้วัว
นี่นะครับ สถานที่นี้เคยโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับ แต่ก็มาโดน
น้ำท่วมครับปี60
ธรรมชาตินะครับ ท่วมซะ
อันนี้เป็นกองมูลไส้เดือนนะครับนี่มูลไส้เดือน
หายไป เนี่ยอาจารย์ผมเอาไปสักกระสอบเลย
ฮะ
ซื้อไปกระสอบนึง
เอาไปใส่
เดี๋ยวผมจะไปใส่ต้นผักต้น
ต้นผักเดียว
อัน
มันเหลืออยู่อันนั้น500เนาะ เหลือ
วันนั้นเหลือกี่บาทไม่รู้
ก็เหลืออยู่500ไม่ใช่วันนั้นน่ะเหลือ700
ครับ
700แล้วก็ถ้าเอาไส้เดือนไปก็จ่ายให้อาจารย์อีก500ทีนี้จะเอาอีกเท่าไหร่
ใช่ เนี่ย
เอาไปใส่ต้นไม้วะ
อันนี้เอาไปทำอะไรได้มั่งเดี๋ยวถามอาจารย์ก่อน
อันนี้เอาไปใส่ต้นไม้เลยครับ
มีตัวไส้เดือนไหมเนี่ย
นี่นะครับนี่เลย
มีด้วยใช่ไหม โอเค งั้น
จะเอาไปโรยใส่ต้นไม้อยู่นู่นมันก็จะขึ้นอยู่ในสวนเลยนะครับในที่เลย
ในที่เลย แล้วมันจะไปกินพวกราก
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหม
ไม่พวกนี้จะไปย่อยสลาย
แล้วกระสอบเท่าไหร่ครับตัวนี้
เศษใบไม้กลายเป็น
ขายยังไงตัวนี้
ผมขาย ปกติขายกิโลละ35เนาะ3 โล 100แต่ว่าถ้าเอาก็จะให้4 กิโล 100
เอางั้นอาจารย์เอาให้ผมเลย แล้วจะใส่อะไรไป
ใส่ถุงปุ๋ยใส่ถุงนี่เลย
เอาเลยครับเอา
เอาเยอะไหม
เยอะ
นะ
<laughs> เอาเยอะเดี๋ยวตอนนี้ผมต้องให้อาจารย์อีกเท่าไหร่ ของเก่า
500
500อีก500 500งั้นผมเอานี่1,000
นี่1,000
ผมสามารถเอาไปใส่ในถังส้วมมาได้ใช่ไหมที่ผมทำไว้ท่อปูนอ่ะถังปูนอ่ะ
อันไหนตัวนี้เหรอ ไม่
ไม่ได้นะ
คนละอย่างนะอันนี้เอาไปใส่ต้นไม้เลยนะ
เหรอ อ่ะมันไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อันนั้นคือ ที่เลี้ยงกันเป็นตัวนี้
อ๋อผมกำลังงงสับสน
ตัวนี้คือเอาไปเลี้ยง นี่ที่ผมไอ้ นั้นไปให้นะครับ
นะครับกำลังงงสับสนนะครับต้องมาทำความเข้าใจกัน
นี่
นี่นะครับวิธีการเลี้ยงของอาจารย์
อันนี้คือ ก็คือไอ้ที่อยู่ในกะละมังนะคือตัวกะละมังเลี้ยงสาธิต
ฮะ ฮะ
เลี้ยงใส่กะละมัง
ครับ
ถ้า ก็ต้องเอาไปเลี้ยงอีกประมาณ20 วันเอ้ยไม่ใช่ประมาณ2 เดือนนะ
ครับ
มันจะ ไส้เดือนมันจะขยาย
ขยายตัว
แล้วค่อยเอาในกะละมังแล้วคว่ำลงใส่นี่เลยหรือแบ่งครึ่งก็ได้ใส่กะละมัง
อ๋อ อ๋อ
ใหญ่แล้วก็เราต้องเตรียม bedding อีกประมาณอีกสัก3
ให้ขยายมันใช่ไหม อ๋อ
เดือนครับ
อืม
ถึงจะได้เตรียมตัวนี้
อืมฮึ
แต่ช่วงนี้ก็แช่หมักขี้วัว
ไว้รอได้ใช่ไหม
ทำ bedding รอไว้เลยก็ได้
โอเคครับผมเนี่ยผมสั่งมา10 ใบอ่ะ
อืมตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยครับ
ตัวท่อนี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
10 ใบแล้ว
เพราะมันต้องมีรูเปิดตรงนี้ด้วยนะ
ใช่ผมสั่งเขาทำก๊อกทำรูออกไว้พิเศษเลย
อืม ครับ แต่ก็ยกขึ้นสูงนิดนึงนะแล้วก็ทำท่อรางนะให้มันวิ่งไปเลย
ใช่ครับ เอา ใช่ครับเอาไอ้บล็อกตั้งรอง3-4 ชั้นอ่ะ
เออเออเออ
แล้วก็เดินท่อยาวเลยผมดูในคลิปเข้ามา
อันนี้มาละ
อาจารย์
ฮัลโหลครับพี่
ครับที่ก็อาจารย์เขาเลี้ยงไว้นะครับผม โอ้โหนี่เลี้ยงด้วยขนมทั้งลูก
พี่มาฝั่งทางนี้ใช่ไหมครับ พี่เลาะเข้าโค้งมาเนาะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็ออกมาใช่ไหมครับ พี่ทะลุเลยขึ้นมาพี่จะเห็น รถติดมันจะจอดอยู่หน้าเนี่ย แป๊บนึงนะคุณอ้อแป๊บนึงนะครับ
ครับผมได้ครับอาจารย์ นะครับก็เป็น อาหารของไส้เดือนนะครับผม อาจารย์เขาก็ใส่ทุกอย่างนะครับมีผลไม้ มีอะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับเพราะว่า มันแปลกอยู่อย่างนะครับว่าไส้เดือนเนี่ยเขา ที่เขาเลี้ยงกันเนี่ย มันเหมือนกับโรงงานกำจัด ของเสียนะครับผม เมื่อเขากินเข้าไปแล้วจากของเสียกลับกลายเป็นแร่ธาตุที่ดีนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ดีมาก นะครับ นะฮะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของอาจารย์ เอกสยามเอกสกลนะครับผม เนี่ยการเลี้ยงไส้เดือนกำจัดขยะอินทรีย์ แบบท่อซีเมนต์นะครับ อาจารย์เขาก็เป็นวิทยากรนะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามเอาความรู้จากท่านนะครับเอาไป เรียนรู้แล้วก็บอกต่ออีกทีนะครับผม ไปปรับใช้กันนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับช่อง อ้อพอเพียง Channel นะครับผม นะ ครับผม เมื่อก่อนคือตรงนี้อาจารย์เขาจะเป็นที่เพาะ ไส้เดือนโดยตรงนะครับเนี่ยครับเครื่องมือแกมีหมดครับพอดี แกน้ำท่วมนะครับ ก็ไปตามดูใน YouTube ได้นะครับ มีคลิปเก่าๆอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้ล่างนะครับ ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม เพราะอาจารย์มีส่งคลิปมาให้ผมอยู่นะครับ นี่นะครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นต้นมะนาวหมดเลยนะครับ นี่น้ำท่วมนะครับ หมดเลยนะครับ นี่ครับชีวิตคนเราเอาแน่นอนไม่ได้นะครับ แต่รู้อย่างเดียวว่า วันนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับผม ทำวันนี้ให้ดีเพื่อวันข้างหน้านะครับผม
เดี๋ยว
ครับ
เฮ้ย ตัวเล็กเฮ้ยเธอ เอาน้ำออกไปให้แขกหน่อยนะหน้าบ้านน่ะสามคน สามสี่คน
แล้วของผมไปเลี้ยงอีกกี่วันถึงจะให้อาหารอาจารย์
นี่ฮะนี่ พอดีว่าผมเอาลงให้แล้วล่ะส่วนหนึ่ง
อ๋อนี่นะ
ครับอยู่ในนี้ครับนี่
นี่นะครับ
เงียบละ
นี่ต้องบอกนะครับ ว่าเป็นลูกศิษย์พิเศษนะครับ <laughs> นี่นะครับ
นี่ไงนี่เห็นไหมนี่ มันขึ้นมากินแล้วเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
มาเรียนรู้กับอาจารย์โดยตรงเลยนะครับโดยที่ไม่ได้คิดเงินผมสักบาทเลยนะครับ
โอ้มันตัวใหญ่อยู่แล้วเนี่ย นี่ครับนี่
ให้แต่องค์ความรู้นะครับผมเอาไปต่อยอดนะครับ
เอาไปเลี้ยงได้เลยครับนี่
ครับรับรองนะครับศิษย์คนนี้ไม่ล้างครูแน่นอนนะครับ
<laughs> เอาไปเลี้ยงแล้วก็
ครับ
ไปที่เราอบรมกันไปที่คุยกันก่อนนะเนาะ
ครับ
ก็คือ21วัน
ครับ
แต่ตอนนี้ผมก็เลยเอาเศษอาหารลองให้เขากินอยู่ตอนนี้มันขึ้นมากินแล้ว
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะหมดไปเนาะเดี๋ยวมันจะขึ้นขุยนะขึ้นขี้ขึ้นมาเป็นกระจุกกระจุกกระจุกอยู่
ครับ ครับ
นั่นคือมันเริ่มมาวางไข่แล้ว
อืม
แล้วก็ดูความชื้นของมันแล้วก็ฉีดพรมเบาบางนะ
ใช้พรมป๊อกกี้พรมเอา
บางๆครับผมบางๆบางๆแล้วคราวนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อครับ อืม
แล้วก็เอาอาหารเติมแบบนี้นะครับใส่ที่
คือหมดก็เติมใช่ไหมครับ
เติม
อืม
ก็ประมาณสัก20 วันแล้วเราให้อาหารแล้วก็ ให้เรื่อยๆ
ครับ
ให้เยอะได้ไม่เยอะนะครับแต่ให้บ่อยให้บ่อยแต่ อย่าเยอะ
ครับ
ก็คือดูว่ามันเนี้ยประมาณเนี้ยให้ปุ๊บมันหมด
ให้มันชุ่มๆเลยนะครับ
หมดอาทิตย์หนึ่งให้ครั้งหนึ่งก็ได้หมด
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันจะขึ้นมากินเยอะมากแล้วก็ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาวางไข่นะ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยนะเป็นไข่มันเต็มเลยแหละครับ
อืม ครับ
ไข่ไส้เดือน
ครับผม
อยู่แบบนี้ไม่รู้ว่า คุณอ้อเคยเห็นแล้วเนาะไข่มัน
เคยอาจารย์ให้ดูในนั่น
นี่ครับเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเนี่ยมาขึ้นมาขี้แล้วก็จะขึ้นมาวางไข่แถวนี้นะครับนี่แบบนี้เห็นไหมนี่เต็มเลยครับเห็นไหม
อ๋อ นี่นะครับเนาะ
นี่ มันก็จะมาผสมพันธุ์เนาะนี่เห็นไหมครับ
อ๋อครับ
นี่คือตัวไส้เดือนนะครับนี่ครับ
นี่นะตัวไส้เดือนนะครับ
นี่ ก็จะ
นี่มาเรียนรู้กันแบบจะๆตัวต่อตัวนะครับผม
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับ
ถ้าเอาหูฟังนี่ก็จะเหมือนกับปวกกินเลยนะ
อ้าวเหรออ๋อครับ
ตัวนั้นก็เหมือนกันเดี๋ยวอีกสักหน่อยประมาณสัก
ครับครับ
สักสองเดือนนึงอ่ะ
ครับ
มันจะขึ้นมากินยุบยับยุบยับเลยล่ะ
อืมครับครับครับ
ตอนนี้มันก็อยู่ละถือว่าโอเคแล้วครับคุณน้อง
ครับ ว่าจะผมมีปิกอัพผมมาบ้านอาจารย์เกือบทุกวันเลย <laughs> ผมอยากได้ของหลายอย่าง
<laughs> เอาไป
ครับครับครับ
ยกไปได้เลยครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับขออีก1 นาที <laughs> ขอองค์ความรู้จากอาจารย์1
<laughs>
นาที
ครับ
เดี๋ยวผมงี้ผมรบกวนขอคลิปที่อาจารย์สอนผมได้ไหมอ่ะ
ผมจะส่งเข้าไปในนั้นนะ
อ๋อ ในไลน์นะ
ในไลน์
อ่ะ
ในไลน์ในไลน์ในไลน์มันมี
ไอ้วงจรมันอาจารย์
อ๋อ นั้นมันอยู่ใน PowerPoint หรือเปล่าไม่รู้ ไอตัวนั้นจะอยู่ใน PowerPoint ไอตัวคลิปนะผมส่งให้ละไอที่ว่าให้ดูก่อนให้ที่สถานีวิทโทรทัศน์ไอ แห่งประเทศไทย
อ๋อครับอันนั้นดูแล้วครับ
ที่เขามาถ่าย
นี่ผมอยากได้รูปการวงจรของเขาอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวผมส่งสไลด์ดีกว่าเนาะ
นั่นแหละครับ
สไลด์ PowerPoint ที่ผมทำมาเนาะ
ครับ ครับครับอาจารย์นะครับผมก็
ไอตัวนั้นก็มีนะอยู่ใน มันไม่มีดีกว่า แต่มันเป็นภาษาพูดแล้วมันไม่มีรูป เดี๋ยวไม่เป็นไรผมเอา PowerPoint ส่งให้
ก็เดี๋ยวไงอาจารย์รบกวนส่งให้ผมทางไลน์กัน
ได้ครับได้
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้นะครับก็ อาจารย์นะครับเอกสกลนะครับฟาร์มนะครับเอกสกลฟาร์มก็ไปตามหาดูได้ใน YouTube เก่าๆนะครับพิมพ์
เอกสกลฟาร์มไส้เดือนนะครับพิมพ์เอกสกล
นะครับ
ฟาร์มไส้เดือนมันก็ขึ้นมาเลย
อ๋อครับนะฮะก็กลับไป
แล้วก็เครื่องรีดด้วยนะ
เข้าไปดูได้นะครับอาจารย์ทำหลายอย่างนะครับผม
มันมีเครื่องรีด
ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อพอเพียง Channel ด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับก็โดยผ่านการแนะนำนะครับองค์ความรู้จากอาจารย์ เอกสกลฟาร์มนะครับผม ก็วันนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์เต็มตัวแล้วนะครับผม
ยินดี
<laughs> วันนี้จะเอาหมวกจากอาจารย์ด้วยนะครับ
เอาจริงเหรอโอ้
<laughs> เอาจริงนะครับไม่เอาเล่นนะครับ
จะได้เอาให้จริงด้วยไง
โอ้ตั้งแต่เห็นแต่ใน YouTube นี่บอกชอบอยากได้เลย
โคตรเท่เลยใช่ไหม
<laughs> ครับครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผม
ไป ครับ